ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการอัปเกรดทีมโดยใช้ทีมต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ เราจะยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับก็คือการเล่นแบบหลายปีไม่เติมสักบาทนะผมเนี่ยนะฮะจะอัพ OVR ขึ้น113ภายใน7วันได้หรือไม่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยนะครับฝากกดไลค์ถึง21ไลค์ด้วยนะฮะใครที่ผ่านมาใหม่ยังไม่กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เข้ามาอยู่กับที่ ID หลายปีของเรานะครับใครได้ปั้นตามผมบ้างนะแล้วก็ถ้าปั้นตามผมเนี่ยนะครับตอนนี้ overall เท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยหรือว่าเอามาขิงกันได้นะครับผมทุกคน ก็ผมไม่ได้อัดคลิปนะผมเปิดแต้มต่อเวลานะครับได้แฮงโคมาตรงนี้นะ OVR 108นะแล้วก็ ลิชชี่หรือเปล่านะครับ CDM 110นะนี่ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะเอามาแบก overall ได้ก่อนนะนี่นะแล้วก็ login วันที่3นะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะปั้นให้ครบ7วันเลยนะเรามาดูกันนะว่าภายใน7วันเนี่ยนะครับเราจะได้ทางด้านของoverall 113หรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปเนี่ยนะครับก็คือ ไม่ได้เข้ามาเล่นประมาณวันหนึ่งป้านะครับแค่เข้ามา login นะเข้ามา login แค่นั้นเองนะครับไม่ได้เข้ามาเล่นเลย มาครับผมก็ login ID เป็นวันที่4แล้วนะครับก็ได้มา1ล้านเหรียญนะเดี๋ยวเรามาเปิดต่อเวลากันนะหลังจากที่เราดองมาเมื่อวานประมาณ 5,000 แต้มต่อเวลานะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าจะตัดลงก็น่าจะลงประมาณวันศุกร์ช่วงเย็นนะครับเพราะว่า เหมือนจะมีแบบกิจกรรมใหม่มาแล้วใช่ไหมกิจกรรมอัพโอเป็น115นะก็มีเจลาดตอเลสนะฮะคลิปนี้ก็อาจจะเป็น ช้าไปนิดนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาปั้นไอดีนานจัดเลยทุกคน มาครับแล้วก็มาไล่รับของก่อนนะไล่ของรับของ login ตรงนี้นะ วันที่4วันที่5เนี่ยนะครับ ก็ภารกิจ kick off เนี่ยมันได้ของเยอะอยู่นะ ไอดีใหม่ได้ของเยอะแน่นอนฮะแล้วก็มารับตรง login ตรงนี้นะครับก็ใกล้จะได้เพจแล้วนะครับแล้วก็ผมมาเปิดแต้มต่อเวลาครับ 5,000 แต้มนะ เปิดทีละพันแต้มนะอันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะมีโอกาสได้113นะอย่างมากสุดก็ผมก็ได้110จากแพ็คนี้แหละนะครับถือว่ามันคุ้มนะ พอได้ตัวอะไรที่แบบเยอะๆนะครับแล้วก็ไปแลกแต้มต่อเวลาแล้วก็มาแลกอีกทีหนึ่งนะอ้าวเราได้ LW มาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับตอนนี้เราใช้ LW บาโคล่าอยู่นะครับก็โอเคก็ได้มาอัพ overall แบกไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ก็ เราคาตีเดมนะเรารับไปเลยนะครับผมทุกคน แล้วก็เหลือ2รอบนะฮะเราขออะไรอ่ะเราขอโกได้ไหมตำแหน่ง goalkeeper นะครับ โอ้โหตอนนี้เราไม่ได้เลยฮะเราเลือก ST มาก่อนนะกองหน้า108นะครับแล้วก็รอบท้ายของวันนี้นะครับเราจะได้ทางด้านของ110มาหรือเปล่าปึ๊บโอ้โหมี RB 107นะฮะ ถือว่ายังได้อยู่นะครับแล้วก็ มีตำแหน่ง LW นะครับแทนบาโคล่าตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตำแหน่ง CDM นะครับ NDD นะครับก็เอาแทนไปเลยนะฮะโอ้โหหวานจัดเลยนะทุกคน Login ID วันที่ 5 นะครับ ก็มา รับของประจำวันกันก่อนเลยนะครับ ได้เป็นอะไรนะฮะ อันนี้ก็เลือกไปเถอะนะฮะ เดี๋ยวก็เอาไปย่อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันที่ 5 นะครับ มารับภารกิจตรงนี้นะ โอ้โห วันที่ 5 ได้เพชร 2,000 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปเปิดแพ็คนะฮะ เพราะว่าได้จากเมื่อวานมาเยอะมากนะ แล้วก็จากนี่นะ จากภารกิจมันได้เพชรเยอะจัดนะทุกคน นะครับ ไอดีใหม่นี่ก็คือ อันนี้รีวิวแบบไม่อวยนะ จากเพชรเยอะจัดนะ แล้วก็ไปเปิดอะไรก็เกลือเยอะกว่านะ โอเคนะครับ ก็ไล่รับของไปเรื่อยๆนะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ภารกิจประจำวันเนี่ยนะครับ ก็ทำทุกวันนะ เดี๋ยวผมมาทำนะ อุ้ย มี quest ได้100เพชรด้วยว่ะ ใช้กองหน้าทำประตู 8 ลูกในหมู่ใดก็ได้นะ แล้วก็อันนี้นะฮะ ได้ login มาอีก 1,250 เพชรนะ แล้วก็ได้อีก300เพชรนะ ดีจริงๆเลยเกมนะ ผมก็มาย่อยแลกแต้มต่อเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปแลกกันนะ เราแลกทุกวันเลยนะไอต่อเวลาพิเศษเนี่ยนะครับ มีอยู่ 9,000 เพชรใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลั่นแพ็ค3,000เพชร ทุกกิจเลยนะฮะนี่ก็กิจยูฟ่านะครับยูฟ่า prime time นะ มาจะ walk หรือไม่นะฮะ แพ็คแรกก็มาก็ตรง rate แล้วนะไม่เป็นไรนะ107ไปย่อยได้นะมาแล้วมาอีกกิจหนึ่งนะครับลิเบอร์ตาโดเลสนะครับ มาดีว่าจะ walk หรือเปล่าโอ้โหไม่ walk ครับ107โอ้โหเกลือจัดนะทุกคน แล้วก็เหลือฟูตี้เวิร์ดนะครับมาแพ็คต่อเพชรแพ็คนี้นะถือว่าเด้งเลเวลมาเยอะอยู่นะทุกคนเรามาลุ้นกันนะว่าจะ overall 110ขึ้นไปหรือเปล่านะฮะ มาเด้งอยู่และเด้งเยอะอยู่นะฮะ มาที่ตะเบน GK แล้วก็ฟิลเลนติน่านะครับเป็นดาวิด DKR นะครับผมทุกคนโอ้โห overall 112โอเคถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าได้อยู่นะไม่แย่นะ3,000เพชรในวันนี้นะ ได้ตำแหน่งโกเป็นตำแหน่งที่หายากนะแล้วก็ขาดในทีมเรา นะฮะโอเค ได้มาแทนตำแหน่งตัวเดิมแล้วนะฮะ ก็ทีมผมก็ เป็นรูปเป็นร่างใหม่แล้วนะมันขาดอีกหลายตัวนะ CDM CB นะครับถึงเราจะโอ้113นะโอ้โหแล้วก็มี10,000แต้มต่อเวลานะครับตามจริงผมอยากแลกอัน10,000แต้มก่อนนะแต่ว่ามาลองลั่นอันนี้นะ 1,005 ครั้งนะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสที่จะออกดีๆเยอะอยู่นะโอเคได้ goalkeeper มา109ครับแต่ว่าเราเพิ่งได้ดาบิด DKR ไปนะ โอเคเราเลือกรับมาก่อนนะฮะแล้วก็มาครับรอบที่2นะ ปึ๊บ107เองนะฮะ ใครที่เป็นไอดีใหม่นะครับแนะนำให้แลกเปลี่ยนต่อเวลานะแล้วก็รอกิจหน้าก็ได้นะกิจกอเลียสอีล่านะครับมันจะได้แต้มต่อเวลานะมันจะเปลี่ยนแต้มต่อเวลาใหม่นะรีทุกิจนะฮะ แล้วก็ได้โอ้108มานะครับ ไปครับลุยกันต่อลุยกันต่อ จังหวะนี้ยังไงปุ๊บโอ้โห107ค่ะ100มันต้องประมาณ108ขึ้นไปนะถึงจะพอได้นะ108 109ขึ้นไปนะ โอเคครับปุ๊บนี่นะพูดปุ๊บออก105ให้กูเลย ดีจริงๆเลยเกม มาครับก็ล็อกอินวันที่6นะฮะก็ได้รับตรงนี้มานะครับอะไรเอาไปย่อยได้นะ เหมือนวันพฤหัสนะฮะจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะแล้วก็อัพ overall เนี่ยเป็น115นะก็เป็นสูงสุดนะฮะ ก็มีโอกาสที่ทำให้ทีมเราเนี่ยนะครับ overall 113ภายใน7วันได้นะเอาตรงผมว่ามันน่าจะไวกว่านี้นะถ้าแบบผมไม่ขี้เกียจเล่นนะมาเดี๋ยววันนี้เรามาลั่นแพ็คประจำวันนะ3,000เพชรนะครับแล้วก็กดไปเลยนะได้ตัวใหม่นะแต่ว่าคะแนนพุ่งไม่เยอะเลยนะฮะ มาครับแต้มพุ่งไม่เยอะเลยจังหวะนี้ปุ๊บ โอ้โหได้ทิมเบอร์ครับ108ตรง rate เป๊ะเลยฮะทุกคน ผมก็ไม่ย่อยตรงนี้นะครับเอาแต้มต่อเวลาพิเศษนะ เดี๋ยวมาคำนวณดูก่อนนะว่ามันจะครบ10,000แต้มหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิด 10,000 แต้มต่อเวลากันนะฮะ ก็คือผมเปิด ID หลักไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่ามันได้แต่110นะทุกคนเพราะ rate 110เนี่ยแม่งออกโอ้โหอย่างเยอะอะ rate แม่งอย่างเยอะนะฮะทุกคน มาแล้วก็กดลูกดูดไปนะยกเลิกยกเลิกแล้วก็กดเปิดไปเลยครับเผื่อจะได้111กับเขาบ้างนะครับ เรียบร้อยครับผม110ตรง rate ทุกตัวเลยนะฮะ แล้วผมก็เลือกตัวนี้มานะครับปริญญานะครับก็ขาด CDM พอดีนะแล้วก็เอามาอัพ overall ตอนตรงตำแหน่ง CDM นะครับ ถือว่าดีนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ดีหรอกถือว่าเกลือนะเนี่ยนะฮะอย่างน้อย111ไม่มาเลยนะ111แม่งไม่มาเลยนะฮะทุกคนแล้วก็ได้มานี่นะ ได้กองกลางครบแล้วนะฮะ CDM แล้วก็ CM เนี่ย เหมือนเราอินครบ7วันนะก็จะได้ทางด้านของ ภารกิจ Kick Off เนี่ยนะครับปลดล็อกน่าจะปลดล็อกทุกอันแล้วนะฮะก็มารับตรงนี้นะครับรับให้หมดเลยนะฮะเพราะว่าได้ของเยอะมากนะตรงนี้ได้แต้มเพิ่ม rank เนี่ยแต้มเพิ่ม rank กับเพชรเนี่ยสำคัญมากนะใน ID ใหม่นะ ID ใหม่ไม่มีแต้มเพิ่ม rank แต้มอัพเบนนักเตะนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับตอนนี้ทีมของเราก็ over 102นะผมว่าต้องเปลี่ยนกองหลังนะกองหลัง2ตัวนะที่เป็น108นะครับเปลี่ยนเป็น110นะผมว่าอาจจะขึ้นได้นะแล้วก็มารับของพาร์ทนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กิจกรรมใหม่มาแล้วนะฮะ ว้ามาที่วันที่7ของเรานะครับ login มาก็ได้ 2,000 เพชรเลยนะแล้วก็มัน re-rank นะฮะ re league นะฮะแล้วก็ผมได้เพชรมาเยอะมากเลยนะก็เดี๋ยวเรามาลั่นแพ็กกันนะวันนี้แล้วก็กิจกรรมกอเลียสอีรัสนะฮะ ถือว่าอัพโอ นะถือว่ามันอัพมาไวมากเลยนะ115นะตัน115นะแล้วก็เห็นเป็นตอเลสใช่ไหมนี่นะตอเลสนะผมก็หมุนตีไปรอบหนึ่งนะฮะ เอ้ย ถือว่าของดีนะเหมือนต้องเป็นตีทองนะถ้าได้ของดีนะครับบางคนก็ได้ตอเลสจากการเปิดตีนะฮะอันนี้ผมน่าจะได้โอ้โหผมได้เหรียญนะ ไม่เป็นไรครับเราก็ช่างมันนะเรา ID นี้เราไม่เติมอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มาอัพอะไรเทนตรงนี้เลยนะอะไรเอาไปย่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเปิดต่อเวลานะฮะเหมือนจะมีต่อเวลาพิเศษใหม่นะฮะเดี๋ยวเรามาลอง raid วันแรกกันนะว่าจะเป็นยังไงนะก็แรกตัวเก่าไปเลยนะโทเค็นเก่ามันก็หายนะถ้าใครที่ไม่ได้ใช้เมื่อวานนะฮะ อันนี้ก็เป็นโทเค็นใหม่นะ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่า เปลี่ยนจากกิจ2ปีเป็นกิจ Multiverse นะครับ เพราะว่ากิจ Multiverse มันหมดแล้วนะฮะก็เข้ามาในรูปแบบของการต่อเวลาพิเศษนะก็ถือว่าได้ของเยอะนะเอ้ยได้ นักเตะเยอะนะ ID ใหม่เนี่ยนะครับเน้นมาเปิดต่อเวลานะเอาตัว overall เยอะๆนะฮะเปิดทีละพันทีละพันนะ วันละ5ครั้งเนี่ยนะฮะ ผมก็ได้มานี่นะ109ทั้ง4ตัวนะครับเดี๋ยวไปย่อยต่อๆนะผมได้กองหลังโอเวอร์109มาตัวหนึ่งครับก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับผมมาเล่นกิจกรรมใหม่นะครับกอริอิลัสนะครับ วันแรกเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันทำง่ายมากเลยนะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันได้นะถึงจะเป็นหลายปีหลายเติมผมว่าทุกคนเล่นกันอยู่แล้วแหละนะฮะกิจกรรมทุกกิจกรรมนะ มันเล่นง่ายมากเลยนะอันนี้ ก็เหมือนเกม skill 2แล้วเล่นแมตช์1ป่ะเราก็ได้ของนะนี่นะ เล่นแมตช์ประมาณตาหนึ่งเนี่ยนะครับทำได้ทุกคนภารกิจวันละไม่เกิน 5 นาทีอะนะ ชิวๆครับเกมนี้ วันแรกก็ได้แต้มมาเชเลยนะแล้ววันต่อๆไปก็ได้เพชรนะได้วันละช่องนะผมว่าน่าจะได้วันละช่องหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานะน่าสนใจเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่ามาเราได้เพชรลีกมาแล้วนะครับผมเพชรลีกมานะครับแล้วก็ re-rank นะฮะ re-rank เนี่ยได้เพชรเยอะจัดนะทุกคน นี่นะ300บ้าง500บ้างนะเดี๋ยวเรามาลั่นแพ็กกันนะแล้วก็ได้ทางด้านของอะไรกิจกรรมไอตัวการ์ด กิจกรรมกอเลียนอิลัสนะครับก็ได้107 108นะเดี๋ยวไปย่อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็กกันนะวันนี้ความหวังของเราก็คือการ เปิดแพ็กนะครับผมว่ามันจะ work แล้วก็ได้ตัวดีๆหรือเปล่านะ ผมก็ได้รางวัลตรงนี้ด้วยนะฮะรางวัลตาทีมนั้นได้มาอีก 5,000 เพชรนะครับ แล้วก็ผมไล่รับหมดทุกอย่างเลยครับBattle Pass นะครับได้300เพชรนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่ 23,459 เพชรโอ้โหเลขเรียงอย่างสวยเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิด ทีละแพ็กกันนะเดี๋ยวเรามาเปิดลั่นที่ 3,000 เพชรก่อนนะครับแล้วก็โหผมเห็นแล้วแหละนะครับอันนี้น่าจะตรง rate นะครับ แล้วก็ walk มานะครับ ขอเป็นกองหลังพอนะครับ กองหลัง overall 110ขึ้นไปนะ มาครับ CB โรมาครับเป็นกองหลังนะ น่าจะตรง rate นะ110โอเคครับได้ เอนดิก้านะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปร้านที่ 7,500 เพชร2แพ็คนะครับ ไปลุยกันเลยฮะ แล้วก็ขออะไรก็ได้นะที่เป็นกองหลังกับกองหน้านะเอ้ยไม่ใช่กองหลังกับปีกนะฮะปีก2คนเลยนะครับ ได้เป็นอังกฤษ LB ไม่คุ้นเลยนะทีมปึ๊บได้ LB 110ครับ แต่ว่าเรามีแล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็ล่ามีครับ750เพชรนะ อันนี้เหมือนเด้งมาประมาณเยอะอยู่มั้ง แต่ว่าไม่ได้ตัว top over นะฮะ น่าจะได้ประมาณ ขออะไรก็ได้นะที่เป็นกองหลังนะ โอเค ได้กองหลังมาอีกหนึ่งตัวนะครับ จากทีมปีล่านะครับ โอเคเป็นโอ111นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มแรงอีกนิดหน่อยหรือเปล่านะ มันก็จะ overall 113นะ <laughs> แล้วเปิดแพ็คขายได้ครับ โอ้โห ได้ 29M นี่นะใส่กองหลังคู่ไปเลยนะครับ โอเค ถือว่าดวงดีนะที่เราได้กองหลังมาเติมทีมนะครับทำให้ overall ของทีมเราเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นไปเป็น113เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ตลอดจากการปั้น ID 7 วันที่ผ่านมานะครับ โดยที่ใช้ ID เก่าในการปั้นนะ ก็ตอนนี้ก็ overall 113เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมมาหาดูนะครับว่าจะมีตัวรอยย่อยได้หรือเปล่านะจะไปแลกแต้มต่อเวลานะ เผื่อได้มีโอกาสปั้นอีกนะฮะอ่ะใครที่อยากดูต่อเกี่ยวกับ
ใคร
ID นี้นะครับ ก็ขอกดไลค์ถึง 500 ไลค์พอนะครับ ก็ไม่ขออะไรมากครับ ก็แลกแต้มต่อเวลาไปเลยครับ 5,000 แต้มปุ๊บ โอเค ได้มา6เดนะ มีเวลได้ปั้นต่อนะเนี่ยนะครับ เก็บเลยไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เอาไปแลกตัวนะครับ ดันโอเวอร์ได้อีกนะ โอเค หลายปีของเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่ก็คือทีมหน้าตา 7 วันของเรานะครับผม โอ้โหทุกคน ก็คือเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ แต่ว่าบางวันก็เล่นภารกิจเนี่ยเยอะมากเลยนะ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบแนวปั้นไอดีแบบนี้นะครับฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเนี่ยครับฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ